สวัสดีครับ ผมกัม Exotic ครับ
ผมปิงปอง Exotic ครับ สิ่งแรกนะครับที่นัก percussion ควรจะเรียนรู้คือการจับไม้กลองที่ถูกวิธี
ซึ่งการจับไม้กลอง marching นิยมแบ่งเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆครับ
เดี๋ยวผมจะสอนแบบที่ 1 ก่อนคือแบบ match grip การจับไม้แบบเข้าคู่กัน คือมือขวามือซ้าย จับเหมือนกันนะครับ อันดับแรกเลยในการจับไม้กลองคือ 1 เราต้องหาจุด fulcrum ของไม้ จุด fulcrum คือจุดที่เป็นแกนรองรับน้ำหนักของไม้ จุดนี้นะครับ เราต้องหาจุด fulcrum ที่มีคุณภาพ โดยการแบ่งไม้กลองครับเป็น 3 ส่วนครับสังเกตนี่ส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 ส่วนที่ 3 จับบริเวณรอยต่อของส่วนที่ 2 กับส่วนที่ 3 ไว้นะครับ ใช้ส่วนที่เป็นแผ่นหัวแม่มือนะครับ แตะไว้แล้วก็นิ้วชี้ระหว่างข้อนิ้วที่ 1 กับที่ 2 นะครับ อย่างนี้นะครับ
นี่นะครับ
ในระดับที่เท่ากัน ต้องไม่เหลื่อมกันนะครับ สมมุติว่าหัวแม่มือขึ้นมาสูงอย่างนี้ ไม่ดี ต้องอยู่ในระดับที่เท่ากัน คือจุด fulcrum จุดเดียวเท่านั้นทำไมเราถึงต้องหาจุด fulcrum ที่ดีเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับเพราะว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่มีการกระเด้งกลับของไม้กลองเวลาเราวางน้ำหนักหัวไม้กลองลงบนหนังกลองจะมีจำนวนครั้งมากที่สุด สมมุติเราไม่จับจุดตรงจุด fulcrum จับถอยไปอย่างนี้
เราจับถอยออกมาหน่อย
จำนวนครั้งจะน้อย ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ไม่ดี เมื่อเรานำหัวแม่มือกับส่วนของข้อนิ้วตรงนี้จับไว้ ให้บีบนิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือเข้าหากัน
ตรงนี้นะครับ
ต้องอย่าให้ส่วนของตรงนี้เป็นช่องโหว่สมมุติว่าเป็นช่องโหว่อยู่ ในการตีเนี่ยจะทำให้ไม้หลุดออกมาจากนิ้วมือได้ เราต้องบีบส่วนนี้ไว้ให้แน่น ต่อจากนั้นนะครับ ให้นำนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยเข้ามารวบชิดติดกันกับนิ้วชี้ จับแน่นพอประมาณทำให้รู้สึกสบายมือรีแลกซ์ส่วนของข้อมือสังเกตส่วนของข้อมือ จะต้องอยู่ในลักษณะแบนราบไม่โค้งงอนะครับ อย่างนี้ไม่ดีบิดไม่ดีหงายขึ้น ส่วนไม้กลองนะครับ จะต้องทำมุมกับแขนเล็กน้อยอย่างเงี้ยไม่ได้ ตรงไปก็ไม่ได้ต้องทำมุมเล็กน้อยลองดูก็สังเกตหากหัวแม่มือกับนิ้วชี้เราจับถูกต้องหัวแม่มือจะต้องอยู่ด้านข้างเท่านั้นนะครับ จะอยู่ด้านบนไม่ได้ ถ้าเกิดว่าอยู่ด้านบนอย่างนี้ไม่ได้ อยู่ด้านล่างอย่างนี้ก็ไม่ได้ จะต้องให้อยู่ด้านข้างเท่านั้น ส่วนของข้อนิ้วครับ ถ้าเป็นไม่ได้ควรจะให้ตั้งฉากกับหนังกลองโดยประมาณวัดดู
ข้อนิ้วชี้นะครับ
อย่างนี้
ข้อนิ้วชี้
ข้อนิ้วชี้อย่างนี้ ลักษณะการเคลื่อนไหวของข้อมือแบบ match grip จะเป็นการหักขึ้นลงอย่างนี้ครับ อย่างนี้เหมือนการเคาะประตู ครับต่อไปเราจะเข้าสู่ตำแหน่ง set position ของไม้กลองที่ถูกต้องนะครับให้นำหัวไม้กลองทั้งสองข้างนะครับ มาวางอยู่เหนือจุดศูนย์กลางของหนังกลองห่างจากจุดศูนย์กลางของหนังกลองประมาณ1นิ้วนะครับ
ความสูงนะครับ
นี่นะครับ
ความสูง
จากนั้นให้ไม้ทำมุมซึ่งกันและกันประมาณ80องศา ส่วนนี้นะครับ แล้วก็ไม้ควรจะทำมุมกับหนังกลองอย่างนี้นะครับ10องศาโดยประมาณ10องศาโดยประมาณ นะครับถ้าเราเซตถูกวิธีเนี่ย ไม้กลองเนี่ยส่วนของหัวไม้กลองควรจะอยู่จุดกึ่งกลางของร่างกายเราส่วนนี้นะครับ มือทั้งสองข้างให้เลียนแบบซึ่งกันและกัน
ครับสำหรับการจับไม้แบบที่2นะครับคือการจับแบบ tradition นะครับ ก็คือมันสืบเนื่องมาจากสมัยก่อนนะครับกลอง snare ของเราเนี่ยจะตั้งเอียงไปทางขวาเล็กน้อย
ครับ
แล้วมันเป็นสายสะพายยังไม่มี carrier เราเลยต้องจับไม้เพื่อที่จะให้ข้างซ้ายเนี่ยรองรับในการตีกับหนังกลองให้ได้เข้าที่ วิธีการจับคล้ายๆกันครับ คือ เริ่มแรกหาจุด fulcrum ได้ แล้วเราล็อกไปที่ระหว่างง่ามนิ้วชี้กับนิ้วโป้ง ล็อกเข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้นิ้วนาง ประคองไม้ไว้ที่ข้อแรกของนิ้วนางนะครับ หรือโคนเล็บนั่นเอง
โคนเล็บบริเวณตรงโคนเล็บนะครับส่วนนี้
ส่วนนิ้วก้อยเราก็จะประคองนิ้วนางไว้
นิ้วชี้ม้วนเข้าหานิ้วหัวแม่มืออย่างนี้ครับม้วนเข้าหาไม้แล้วเอาหัวแม่มือแตะบริเวณ ส่วนระหว่างข้อนิ้วที่1ข้อนิ้วที่2คือส่วนนี้ให้มีรูปลักษณะคล้ายตัวที คุณกำยก
อันนี้เป็นตัวทีคว่ำอยู่นะครับ ตัวที
แล้วเสร็จนิ้วกลางนำมา วางไว้ข้างบนของไม้แต่ ให้ส่วนของข้อนิ้วที่1ของนิ้วกลางนะครับตรงกับส่วนโคนเล็บของนิ้วนางอย่างนี้นะครับ หัวแม่มือควรจะตรงไม่กดลงอย่างนี้ควรจะตรงอย่างนี้ถึงจะถูกต้อง
คือไม่มีการโค้งงอ
ลักษณะการเคลื่อนไหวของไม้กลองจะเป็นลักษณะแบบบิดข้อมือซึ่งต่างจากการจับแบบ mat grip คือการหักข้อมือขึ้นลง ครับ
ก็คือข้างขวาเราใช้ความรู้สึกเหมือนการเคาะประตูครับ ป๊อกป๊อก ส่วนข้างซ้ายเราก็คือเปิดประตูเข้าไปครับ
บิดใช้วิธีบิดอย่างนี้
บิดลูกบิด
ครับสิ่งสำคัญของการจับไม้แบบ tradition นะครับเราต้อง relax ทิ้งมือลงข้างลำตัวอย่างนี้นะครับให้พับข้อศอกนี้ขึ้นมา อย่างนี้นะครับให้รู้สึก relax แขนควรขนานกับหนังกลองโดยประมาณ
แล้วส่วนมือขวานะครับ เราก็จะใช้วิธีการจับเหมือน mat grip ทุกอย่างเลยครับ ก็คือใช้ตำแหน่งนี้ และตำแหน่งที่ set position ก็คือเหมือนกับ mat grip ทุกอย่างครับ วางไม้ให้อยู่กึ่งกลางลำตัว ห่างจากหนังกลอง 1 นิ้ว ไม้ห่าง 80 องศา ครับ
ตรงนี้10องศาโดยประมาณเหมือนกันทุกอย่างครับข้อควรจำในการจับไม้กลองที่ถูกวิธีนะครับสิ่งแรกหัวไหล่เราต้อง relax อย่าเกร็งอย่างนี้นะครับ รักษารูปมือของทั้งสองข้างไว้ให้อยู่ในตำแหน่ง set position ที่ถูกต้องไม่ควรกำไม้แน่นจนเกินไปอย่างนี้ หรือหลวมเกินไป นะครับควรจับให้รู้สึก พอดีพอดี ส่วนที่ stress หรือว่าส่วนที่เรารู้สึกว่าจับแน่นที่สุด ควรจะเป็นส่วนหัวแม่มือกับนิ้วชี้ นิ้วอื่นๆควรจะ ประคองไม้ไว้ให้แน่ใจว่าทุกนิ้วประคองส่วนไม้อยู่เหมือนกันเช่นเดียวกันหัวแม่มือกับนิ้วชี้ส่วนนี้ นะครับ
เวลาตีทุกครั้งรักษารูปมือให้รักษารูปมือไว้อย่าให้รูปมือเปลี่ยน
เนี่ย